งวดที่แล้วครับหวยรัฐบาลไทย1สิงหาผมว่าทุกคนจำได้เนาะ041เนาะข้างล่างออก46นะ4บน4ล่างนะครับผมแล้วก็ก่อนหน้านี้ออก336นะแล้วก็21นะครับ503 89แหม3ตัวบนช่วงนี้ถูกยากนะ อยู่ในชุดเลขที่ ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ มาดูกันครับนี่คือสถิติหวยรัฐบาลไทยครับทุกคนนี่คือสถิติหวยรัฐบาลไทยครับเลขที่ออกไปแล้วเลขที่ ขึ้นไปแล้วนะครับนะมาไปแล้วนะครับ041อะไรพวกนี้นะพวก46 4อะไรเนี่ยนะครับมาแล้วนะครับผมและสถิติก็อยู่ตรงหน้าทุกๆคนทุกท่านแล้วนะครับถามว่า รัฐบาลไทยเนี่ย งวดนี้เนี่ยงวดที่แล้วมัน4บน4ล่างงวดนี้เนี่ยจะระวัง4ไหมเด่น4ไหมนะครับวันนี้มีคำตอบนะครับโดยเอาสถิติเป็นที่ตั้งเนาะโดยเอาสถิตินะครับต่างๆของหวยรัฐบาลไทยนะครับมาเป็นที่ตั้งมาเป็นสูตรในการคำนวณเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้มารับชมไปพร้อมกันนะครับพี่ๆคนไหนมาแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมได้เลยนะครับพี่ๆคนไหนมาแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมได้เลยนะครับก่อนที่จะไป4บน4ล่างนะครับผมอยากให้ทุกคนดูตรงนี้ก่อน นะครับในชุด3ตัวบนเนี่ยนะครับรัฐบาลไทยนะครับ690นะครับ593นะครับผมมองว่าตรงเนี้ย มันยังออกเลขใกล้เคียงกันอยู่นะครับก็คืออย่างน้อยๆเรามีซ้ำ1ตัวอ่ะ9ซ้ำนะ9ซ้ำมา5ดูนะ5 9 3 4 2ทีนี้5กับ3เนี่ยนะครับมาซ้ำอีก04นะครับมาออก03เนาะ เนี่ยมันไล่มาเรื่อยๆนะครับในชุด3ตัวบนนะ503นะครับมาออก33เนาะ นะครับ336นะครับมาออก04146ทีเนี้ยถามว่าทุกคนครับ46เนี่ย6ลงล่างอ่ะ6ลงล่างทีเนี้ยเราจับได้อะไร งวดล่าสุดทำไมออก041ทำไมออก46คือ1ตรงนี้นะครับมันขึ้นบนเนาะ1กับ2เนี่ยมันขึ้นบนนะครับในชุด3ตัวบนนะมันชอบขึ้นบนนะครับผม8 9ตรงนี้นะครับ8ก็เป็น3นะครับ9ก็เป็น6นะแล้วก็ตรงนี้เนี่ย3ก็ขึ้นบน1ก็ตามนั้นนะครับ42แล้วมาออก40เนาะนะครับ60แล้วมาออก93นะครับคือตรงนี้เป็นบ่อยมากนะครับเป็นบ่อยมากนะครับในหวยรัฐบาลไทยมันจะคำนวณยากนะมันจะไม่เหมือนหวยลาวทุกคนหวยลาวเนี่ยผมมองว่ามันคำนวณง่ายนะครับแต่หวยรัฐบาลเนี่ยนะครับคำนวณยากนะครับผมเรามาดูกันถ้าเกิดว่ามองด้วยมุมเนี้ยผมมองว่า6 5 4 3 2 1ทุกคน ถ้ามันไม่ฟุกนะถ้ามันไม่ฟุกนะถ้ามันไม่ฟลุกนะ6นะครับ5นะครับ4 3 2 1 0เพราะฉะนั้นเนี่ยงวดนี้นะครับรัฐบาลไทยนะครับโดยหลักตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิดงวดไหนมี4 นะครับมี4เนี่ยมี4มี มาเนี่ยนะครับมี4มาเนี่ยงวดต่อไปมักจะมี9นะครับแล้วมันไปประจวบเหมาะกับที่ว่า4 6งวดล่าสุดเนี่ยนะครับมันเป็นเลข6ไงเพราะถ้า6ล่างเมื่อไหร่เนี่ยงวดต่อไปมี9แน่คืนนี้นะครับ16 สิงหาคมเนี่ยผมเลยเอาสถิติตั้งนะครับคืองวดนี้นะครับในชุด3ตัวบนขออภัยทุกคนผมเขียนผิด ในชุด3ตัวบนนะครับ งวดนี้นะครับจะมี9ครับ ในชุด3ตัวบนนะทุกคนนะ จะมี9ครับในชุด3ตัวบนนะครับจะมี9นะครับหลักไหนไม่รู้ครับแต่จะมี9ครับในชุดรัฐบาลไทยงวดนี้ครับ จะมี9อยู่ในนั้นครับ จะมี9อยู่ในนั้นครับ ในชุดรัฐบาลไทย16สิงหาคมนะครับจะมี9อยู่นั้นซื้ออะไรก็ได้มี9นะ3ตัวบนนะ3ตัวบนนะ ทีนี้ มีคนบอกมาว่า4บน4ล่างงวดต่อไปจะมี4ไหมมีแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าคำว่ามีแน่นอนเนี่ยมันยังไม่มากเท่ากับ9นะ9เนี่ยโอกาสเยอะกว่าสถิติคำนวณแล้วว่า9เนี่ยมีโอกาสเยอะกว่าลองลงมาก็คือ4นะครับเพราะฉะนั้นเด่น4รอง9โอกาสมาทั้งคู่มีไหมมีครับ มีแน่นอนครับมีแน่นอนครับตรงนี้คือที่ผมจับได้นะคือ6 5 4 3 2 1 0เนี่ยนะครับคือเลขมันออกถอยหลังลงมานะครับถอยหลังลงมานะครับ6 5 4 3 2 1นะครับนี่คือสถิติ1 2 3 4 5 6 6งวด6งวดล่าสุดเลขออกถอยหลังนะครับในชุด3ตัวบนนะออกถอยหลังหมายความว่าไงนะครับ6 5 4 3นะครับ3 2นะครับแล้วก็มี1แล้วก็มี0นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยงวดนี้ผมเลยให้ระวัง9ไว้ ทีนี้ เลขตัวหลักนะครับตัวหลักแรกนะครับหลักแรกนะครับ หลักแรกเนี่ยลดลงมาเป็น6 5นะ6 5ลดลงไปเหลือ4นะครับ4ลดลงไปเหลือ3 3ลดลงไปเหลือ2นะครับทีนี้3 3 6เนี่ยตรงเนี้ยถ้าเกิดเป็นงวดนี้ทำไมงวดล่าสุดผมถึงให้หวยไม่เข้านะครับผมมั่นใจเลยว่างวดนี้มี2งวดนี้มี1นะครับผมก็เลยให้ไม่เข้านะครับเพราะว่ามันเบิ้ล3 3 6นะครับ2 3 3 1 3อะไรพวกนี้นะครับคือมันแต่มันออก4 1นะทุกคนนะมันออก4 1นะผมไม่ได้เพิ่มแต้มนะผมลดอย่างเดียวลดลงมาเรื่อยๆเพราะว่าผมจับได้ว่าเฮ้ยเลขรัฐบาลไทยมันลดแต้มลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆๆนะครับผมเพราะฉะนั้น เลขในตารางจะประกอบไปด้วย9ที่เป็นตัวกลับหัวของตัวนี้นะ9นะ4นะ5ครับ9 4 5นะครับ9 4 5นะครับงวดนี้ให้ระวังนะครับงวดนี้ให้ระวัง9 4 5นะครับถามว่า0มาเนี่ยเฮียตี0จะไหลไหมอ่ะพี่ดูด้วยกันถ้า0ใน3ตัวบนมีโอกาสนะครับมีโอกาสถ้า0ใน3ตัวบนนะมีโอกาสแต่พอเป็นหลักแรกแล้วเนี่ยยิ่งเอาไปใหญ่เลยพอเป็นหลักแรกปุ๊บยิ่งไปใหญ่เลยครับยิ่งมีโอกาสมา2งวดนะครับยิ่งไปใหญ่เลยนะครับเพราะฉะนั้นงวดนี้จะต้องมีศูนย์ในตารางแน่นอนนะครับมาดูเลขตารางเลยดีกว่าทุกคนครับมาดูเลขตารางครับรัฐบาลไทย16สิงหาคมครับขออนุญาตลบกระดานนะเพื่อไม่ให้งงนะครับเพื่อไม่ให้งงนะทุกคนนะขออนุญาตลบกระดานนะครับแล้วเขียนเลขตารางให้ทุกคนได้ชมนะครับ ผมกลับมาใช้สูตรเดิมแล้วนะทุกคนผมไม่เอาแล้วนะหวยลงหวยเรา <laughs> ผมใช้สูตรเดิมแล้วนะสูตรสถิติเหมือนเดิมนะทุกคนนะงวดที่แล้วผมลองเปลี่ยนสูตรนะสรุปออกทะเลเลยครับ นะสรุปว่าออกทะเลเลยนะครับผมงวดที่แล้ว ก็ไม่ออกนะคือมันก็เฉียดอะแต่ผม คือจะใช้คำไหนดี มันไม่เข้าอะไม่เข้าคือไม่เข้าอะพี่หวยมันจะแต้มเดียวมันจะ2แต้มมันจะ3แต้มก็คือไม่เข้าครับถ้าเกิดว่า เฉียดแต้มเดียวสัก5งวดมันก็คือไม่ถูก5งวดนึกออกปะ เพราะฉะนั้นผมก็จะไม่ใช้สูตรเดิมนะครับผมกลับมาใช้สูตรเก่านะครับ เอ้าผมมัวพูดแล้วก็เขียนผิด2รอบแล้วจะเขียนคำว่ารัฐบาลไทยไงจะให้มันอยู่ตรงกึ่งกลางไงกล้องมันหลอกตานะทุกคนนะ อ่ะ มาดูนะทุกคน มาดูนะ ทุกคนดูพร้อมผมนะงวดล่าสุดเนี่ยมี46นะครับ9จะขึ้นบน เด่นเลยมาแรงมาก9จะขึ้นบนตัวที่รองลงมาคือ4 4โอกาสที่จะซ้ำมีไหมมีแน่นอนนะครับมีแน่นอนทีนี้ผมบอกไปเมื่อสักครู่ก็คือให้ระวัง5เอา5ใส่ แล้วมันเป็น2ตัวที่เป็นเลขแปลงนะครับในงวดนี้นะครับที่ผมบอกไปเมื่อกี้ครับก็คือ7และ0ทิ้งไม่ได้ เพราะฉะนั้นรัฐบาลไทยเลขตารางจะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับแต่ผมบอกไว้นะ ใบแนวทางตารางอ่ะมันชอบมาข้างบน เพราะเมื่อสักครู่นี้ตามที่ผมคำนวณให้ทุกคนได้ดูนะครับผมไล่มาจาก3ตัวบนอย่างเดียวเลยครับอันนี้ผมยังไม่ได้แตะต้อง2ตัวล่างเลยครับคือมันหมุนคนละรอบมันไม่เหมือนหวยลาวทุกคนลาวเนี่ยหมุนทีเดียวแยก3ตัวบนแยก2ตัวล่างนะเข้าใจนะใครเข้าใจนะพิมพ์มานะคือผมจะบอกว่า3ตัวบนเนี่ยเมื่อกี้ผมพูดนะผมพูด3ตัวบนอย่างเดียวเลย6 5 4 3 2 1เนี่ยคือผมพูดถึงแถวตัวบนอย่างเดียวผมยังไม่แตะต้อง2ตัวล่างเลยมันมีใบแนวทาง2ใบมันต้องแยกกันคำนวณมันคำนวณทีเดียวไม่ได้เพราะว่าถ้าคำนวณทีเดียวเลขมันจะมั่วเลยครับให้บนไปออกล่างให้ล่างบอกบนนะครับเพราะฉะนั้นผมจะมีแนวทาง2ใบใบแรกคือใบตารางคำนวณ3ตัวบนอีกใบหนึ่งคือใบสายด่วนคำนวณ2ตัวล่างทุกคนเข้าใจนะในชุด3ตัวบน รัฐบาลไทยงวดนี้นะครับ เด่น9รอง4ระวัง750แค่นั้น ใครชอบเลขไหนคอมเมนต์มาได้เลยไม่มีผิดมีถูกครับการคำนวณหวยมันไม่มีผิดมีถูกนะครับ คำนวณเข้าก็คือสูตรถูกต้องนะครับผม ขออย่างเดียวขอให้ผมตั้งลำได้อย่างเดียวรัฐบาลไทยผมขออย่างเดียวถ้าเกิดว่างวดนี้นะ16สิงหาหวยผมเข้านะคุณจำคำไว้เลยนะงวดถัดไปนะครับสิงหากันยาเนาะ1กันยาเนี่ยผมให้เข้าแน่นอน 100% ถ้าเกิด16สิงหานะงวดนี้มันมาตามตารางจริงๆนะถ้าสิ่งที่ผมคำนวณเนี่ยมันเป็นจริงถ้าผมลดเลขแล้วมันมาแบบนี้จริงๆงวด1กันยาผมให้เข้าแน่นอนทุกคนเป็นพยาน นะดูครับขอให้ผมตั้งลำได้อย่างเดียวพี่ขอให้ผมจับทางให้ถูกเถอะ นะ ตอนนี้เขาสับขาหลอกอยู่มันมีพวกหวยสัญจรอะไรมาเพิ่มเข้ามาเลขมันก็เลยเรียงกันยากนะครับคำนวณยากเนาะ ดูครับ งวดนี้เด่น9รอง4ครับตัวแรกครับที่ผมจะให้ระวังเลยนะครับ ตัวแรกเลยนะครับที่ผมจะให้ระวังเลยครับ1เนี่ยมันอยู่ค้างข้างบนงวดที่แล้วคือ041นะครับเพราะฉะนั้นผมจะให้ตัวเด่นจับคู่กับ7 7เนี่ยเป็นตัวแทนของเลข1นะ ซึ่งถ้าเรากลัวว่า6มันจะขึ้นมาบนมันก็คือ9นะครับเพราะฉะนั้น79ครับจะเป็นตัวเด่นในงวดนี้79เลยครับ2ตัวบนนะครับตัวเด่นนะครับถ้าเป็น4นะครับผมจะให้ระวังนะครับให้ระวังนะครับผมตัวเก่าตัวเดิมจำคำผมไว้นะ ตัวเก่าตัวเดิมก็คือ40งวดที่แล้วออก041งวดนี้ผมให้ระวัง40และอีก1ตัวเหลือเศษตรงกลางตารางคือ5จับคู่ได้หมดเลย95ก็ได้54ก็ได้แต่เราให้ภาษีตัวเด่นเพราะฉะนั้นเราจะใส่95ทุกคนเลขมันจะอยู่ประมาณนี้เลขมันอยู่ชุดนี้ใครถูกใจก็ดูและเก็บไว้พิจารณาใครไม่ถูกใจก็ไม่ว่ากันนะครับไม่ว่ากันนะเลข3ตัวรัฐบาลไทยงวดนี้นะครับผมที่ผมจะให้นะครับถ้าเกิดว่า4ยังคงอยู่นะครับมันจะออกลูกแบบนี้ครับทุกคน4 7 9มันจะออกลูกแบบนี้ อีกตัวหนึ่งถ้า0จะยังคงอยู่นะครับถ้า0จะยังคงอยู่แล้วเรามั่นใจว่า9ขึ้นบน นะครับเรามั่นใจว่า9ขึ้นบนและ0ยังอยู่นะครับผมก็จะให้ระวัง0 9 7คือมั่นใจอย่างงวดนี้คือมั่นใจ79เอาตรงดูจากการคำนวณ3ตัวก็น่าจะรู้นะครับดูจากการคำนวณ3ตัวก็น่าจะรู้ว่า79งวดนี้อาจจะมาด้วยกันสูงมาก นี่คือใบเต็มรัฐบาลไทยครับทุกคนใครแคปหน้าจอพิมพ์คำว่างวดนี้รวยให้ผมหน่อยจ้า มาจ้ะทุกคนมาจ้ะ ทำไมผมถึงให้079รู้ป่ะเพราะว่าตำแหน่ง0นั้นมันอยู่ตัวแรกนะครับถ้ามันจะมานะครับถ้า0มันจะซ้ำนะครับมันจะอยู่ตำแหน่งเดิม นะเหมือน504 503เห็นไหม ถ้าเกิดว่างวดนี้มันออก079นะครับหรือว่า097เนี่ยมันก็จะออก 0ตำแหน่งเดิมนะครับนะผมคำนวณแบบนี้นะผมวิเคราะห์แบบนี้ผมวิเคราะห์แบบนี้นะครับผมนี่ครับ นี่คือรัฐบาลไทยใบเต็มครับนะวันนี้ไปทำบุญมาได้เลขขันน้ำมนต์509กับเฮียตรงกับเฮีย507เลยค่ะขอให้ออก3ตัวตรงๆด้วยนะคะเฮียตามสาธุนะพี่509ก็สวย509ก็สวยสวยเหมือนกันนะครับ509ก็อยู่ในตารางเหมือนกันนะครับผมจับยังไงก็ได้ให้อยู่ในตารางนะครับไม่เชื่อเลขนี้ก็ได้นะครับแต่ให้ดูตารางไว้เป็นหลักนะโอกาสมีนะครับโอกาสมีแน่นอนนะครับใครแคปหน้าจอพิมพ์คำว่างวดนี้รวยครับ